สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ตลาดนัดโคกระบือแยกส้มป่อยน้อยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตลาดนัดโคกระบือแห่งนี้เพิ่นก็มี ตลาดทุกวัน ศุกร์นะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ มื้อนี้บ่ครับฮอดทุ่มหนึ่งมื้อนี้วันพฤหัสนี่เนาะ วันพฤหัสฮอดทุ่มหนึ่งบัดวันศุกร์ตีสามมาเปิดใหม่บ่ครับ อืมหลายครับพี่น้องครับตลาดนัดโคกระบือนะครับ ตลาดนัดโคกระบือแยกส้มป่อยน้อยนะครับ ตลาดนัดเพิ่นสิมี ทุกวันศุกร์นะครับ แต่มื้อนี้วันพฤหัสเพิ่นก็มาก่อนแล้วนะครับเพิ่นมาล่วงหน้านะครับ เพิ่นมาตลาดนัดล่วงหน้าเลยนะครับ อู้มื้อนี้คนหลายแห้งครับพี่น้องครับเบิ่งเอาหลายบ่พี่น้อง ตลาดนัดโคกระบือ แยกส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้อง น่าจะอยู่ในเขตตำบลสำโรงนะครับพี่น้อง ตลาดนัดโคกระบือแยกส้มป่อยน้อยตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้คนหลายแห่งเลยพี่น้องคนหลายงัวควายก็หลายครับ ส่วนมากนี่สิเป็นเป็นงัวครับพี่น้องครับควายก็มีอยู่หน่อยๆนะครับนี่ควายเห็นอยู่สองตัวสามตัว ส่วนใหญ่นี่สิเป็นโคกระบือหรือว่าเป็นงัวเด้อครับพี่น้องครับ ไปอยากมาเที่ยวก็มาซื้องัวซื้อควายก็มาทุกวันศุกร์เด้อครับพี่น้องครับ แต่ว่ามื้อนี้วันพฤหัสเพิ่นมาแล้วนะครับ มาแต่เที่ยงแล้วเที่ยงของวันพฤหัสนะครับ ไปจนหมดแล้วครับ เที่ยงของวันศุกร์นะครับ พี่น้องครับ ตลาดนัดโคกระบือแยกส้มป่อยน้อยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ